สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้ลงมาเกี่ยวข้าวป้าลุงเอ้ย เกี่ยวข้าวเจ้าของ มื้อนี้ นี่เด้ ข้าวสุกแล้วซั่นป้าลุงเอ้ย สุกสองไฮ่
แม่ เอาแล้วหมอลำ ต้องเอาเสียไป สบายดีป้าลุง
เกี่ยวข้าวยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าลงมือก่อนหมู่เลย ทางนี้งัวกินข้าว ทางนี้ป้าลุงเอ้ย งัวกิน หญ้าก็มีอยู่ป้าลุงเอ้ย นี่ มีอยู่ก็บ่หลาย นี่หญ้า บรรยากาศยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย แสงแดดอ่อนพุ้นน่ะ แดดส่องอยู่ตอนนี้ บรรยากาศโคตรดีเลยป้าลุงเอ้ย บรรยากาศดีขนาด ตอนนี้หากะลงมาแต่บ่าวต้าป้าลุงเอ้ย ทีมงานเฮายังบ่ทันลงมา เกี่ยวแล้วสองไฮ่ก็พักดอกป้าลุงเอ้ย โอ้ ทางนี้ยังเขียวงามอยู่ป้าลุงเอ้ย แต่ว่าท่งนาบ่าวต้านี่ใกล้สิสุกแล้วแหละป้าลุง แต่ว่าพอดีเกี่ยวแล้วของลุงพุ้นแหละ ของลุงบอยก็อีกประมาณ เกี่ยวแล้วของลุงบอยแล้ว แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวของบ่าวต้าแล้วแหละป้าลุงเอ้ย หมอกยังตกอยู่เลยป้าลุงเอ้ย หมอกออกยังตกอยู่ หมอกตกยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย นาตีนบ้านนี่ก็เด้นี่ สวนหญ้าของน้องมิตรป้าลุงเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นบ้านขึ้นไปนี่ก็เป็นเฮือนของน้องมิตร นาตีนบ้านก็งามเติบป้าลุง เสียดายแต่งัวกินอันนี้ ขนาดดำห่างได้นี่ป้าลุงเอ้ย ดำห่างยัง ข้าวมันก่อยเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย เพราะว่า
ถ้าใจดีก็มุดจอมาซอยแน่
ถ้าฝนนั้นเซาป้าลุงเอ้ย ว่าสิพากันเกี่ยวสองไฮ่ว่าซั่น ผู้ใดใจดีก็มาซอยเด้อ ป้าลุงสุผู้สุคน FC ทุกท่าน เกี่ยวข้าวแล้วของน้องมิตรก็สิไปอันของลุงบอย แต่ว่าน้องมิตรผัดสิไปโรงเรียนป้าลุงเอ้ย ส่วนบ่าวต้าได้สิไปนาลุง
บ่าวต้าแล้วสิไปนาลุงบอย
ป้าลุง หนุ่มๆ เฮาก็เกี่ยวข้าวตัวเองมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
เกี่ยวข้าวตัวเอง
แม่น แม่ต้าเขาเป็นตากล้องให้น้องมิตรเด้อป้าลุงเด้
อ แม่น
ยามเช้าป้าลุงเอ้ย เบิ่งท้องฟ้าแจ้งออกมาเลย
แม่น
ก็เลยเกี่ยวข้าวตัวเองป้าลุง
สบายดีป้าลุง
น้องนิดเสียงแหบ
เสียงแหบ
น้องมิตรเกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้ขึ้นไปโรงเรียนแหละ
แม่น จักสิแล้วบ่แล้วน้องมิตร
แม่น
สายพอไปก็ไป
โอ้ สิแล้วไฮ่หรือบ่
แม่น
ตอนนี้ข้าวมันอยากลบ
ข้าวมันล้มนั่นแหละป้าลุงเอ้ย
ฝนตก โอ้ มื้อวานนี่แฮงลบ
ฝนตกลงมื้อวานนี่แฮงกระจายเลย สุกคักแล้วป้าลุง หากมีสองไฮ่นี่แหละสุกคักนะป้าลุงเอ้ย นี่ เด่น สุกสองไฮ่ ที่เหลือน่ะก็เขียวเลย โอ้ ท่งตัวนี้นะ ที่เหลือน่ะเขียวเลย สุกแค่สองไฮ่ เกี่ยวก่อนป้าลุง อย่ามันง่อย เกี่ยวบัดเกี่ยวเป็นกำป้าลุงเอ้ย เกี่ยวประดับ เขาเจ้าเอิ้นเกี่ยวประดับป้าลุง ย่านฝนตกฮำเด้ มัดตากไว้เลย
เอาลำมันมัดคือเก่า
แม่น เอาลำมันมัด เกี่ยวข้าวนำน้องมิตร น้องเนตร แล้วก็บ่าวต้ายามเช้าๆ เด้อป้าลุง มาซอยแหน่จักหน่อยน้องมิตรก็ไปโรงเรียนแล้วนี่ป้าลุงเอ้ย
จักสิแล้วไฮ่หรือบ่
จักสิแล้วไฮ่หรือบ่ น้องคิดผู้ซอยก็ยังบ่ลงมาอยู่ น้องคิดกะ หญ้าก็คือจั่งว่ารกอยู่ แล้วยังมีอยู่หญ้า
แม่น น้องมิตรรกอยู่ไฮ่
น้องมิตรรกบ่เบิดแหละขนาดนี้น่ะป้าลุงเอ้ย
รกแล้วมันฝนบ่ตก มันเกิดใหม่
ย่านต้นน้อยมันเด้ รกบ่คักมันก็เลยขึ้นมาใหม่ มาเด้อ มาเด้อ FC ทุกท่าน ผู้ใดยังบ่เคยเกี่ยวข้าวนะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้
ม่วนแน่นอน ม่วนแล้วก็เมื่อย
ม่วนแน่นอนว่าซั่นบ่าวต้าว่า
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยป้าลุงเอ้ย
แม่น
นวดเอาข้าวลบ
แล้วสองไฮ่นี่กะสวยมากกะสิได้ไปซอยเอื้อยเพิ่น เอื้อยอ้ายทางบ้านหลังเขียว บ้านหลังสีเขียวป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเพิ่นกะสิเกี่ยวคือกันมื้อนี้นะ เพิ่นกะสิลงเกี่ยวคือกัน แต่ว่าแม่ตากะเกี่ยวแล้วสองไฮ่นี่ก่อนป้าลุง เพราะว่า
ยังบ่ลงมาอยู่ในคลิปนี่
เพราะว่าข้าวแม่ตากะมันก่อยแล้วป้าลุงเอ้ย
เป็นเหตุบ่ได้ บ่ได้
น้องกิดบ่ได้ลงเกี่ยวข้าว
แม่น น้องพาโชคเป็นเหตุแล้วป้าลุงเอ้ย
ยามนี่นะ ป๊าดโธ่ป้าลุง ความดื้อของเพิ่นน่ะ
แม่น
เห็นกินข้าวก็บ่ได้ ดืบใส่เลย หยาดมือหยาดตีนเลย อยากกินข้าว แม่ตาก็รอถ่าให้ได้ 6 เดือน แม่ตาก็สิป้อนข้าวเลย นี่ก็ใกล้สิได้ 6 เดือนละ มื้อนี้ก็ถืกเป็นมื้ออันฉีดยาอีกได้นี่นะ วัคซีนกันโรครอบสุดท้ายป้าลุงเอ้ย เข็มสุดท้ายของน้องพาโชค สักครบ ครบเลยมื้อนี้
ครบเลย
แม่น
ไฮ่ลุ่มกันเนี่ย เพิ่นเอ้ย หญ้าก็บ่หลาย
หากแต่ว่าหญ้าก็บ่หลายส่ำอยู่บ้านหลังสีเขียวป้าลุง บ้านหลังสีเขียวไปเกี่ยว ซุมแม่ตาไปเกี่ยวซอยนำ ป๊าดโธ่ป้าลุง ปืดอันนั้นหญ้าเลย แต่ว่าไปเกี่ยวอีกมื้อนี้ก็สิได้ปืดคือกันป้าลุง เพราะว่านาเพิ่นนั้นเป็นนาโนนหั้นนะป้าลุง หญ้าก็เลยหลายหลาย ทำไมน้องเนตรคือบ่ออกแต่แจ้จักเทื่อวะน้องเนตร โอ้ย หญ้า โอ้ย ตีนป่ายลงโลดหญ้านะ
มันก่อย โชคดีเด้อ โชคดี
เอ้า
ว่าแล้วโชคดี
แล้วนะให้น้ำมันต้องให้ลุงเด้อ
นึกว่าแล้วนะให้น้ำมันขึ้น
ลืมก็ได้แม่ตาเอ้ย
อย่าลืมกันได้ว่าซะ
น้องมิตรแล้วบ่แล้วก็ถึงเวลาขึ้นก็ได้ขึ้นก็รู้
แม่น
เพราะว่าเป็นช่วงเรียน
หมู่หลายบ่น้องมิตรไปโรงเรียน
บ่หลาย
หมู่ผู้สาวหลายบ่
บ่มี
บ่
มีแต่หมู่สองคนหั่นแหละ เพิ่นว่าบ้านน้อง บ้านใกล้กันนี่แหละ พี่น้องกันเอง
FC แฮงเป็นห่วง ย่านน้องมิตรไปโรงเรียนเจอสาวๆหลายว่าซั่น
ว้าย บ่มีป้าลุงเอ้ย
บ่มีว่าซั่นป้าลุง แม่น ได้ยินจากปากน้องมิตรเองป้าลุงว่าบ่มี
แม่น โอ้ย มีแต่มีกับเอื้อยน้องตัวเองแหละป้าลุงเอ้ย
โฮงเฮียนก็ติดกับเฮือนหลังเก่าของสาวจ่อย
ว้ว้าย
ป้อมเรียก
สาวจ่อยบ่ได้มักป้าลุงเอ้ย
โรงเรียนก็ติดกับเฮือนหลังเก่าของสาวจ่อย
สาวจ่อยเพราะว่ามักแต่ผัวเขาว่าซั่น
สาวจ่อยมักแต่ผัวเขาป้าลุง
แม่น คนมีประสบการณ์
คันว่าตา เออ สาวจ่อยมัก
แม่น สิพาไปขึ้นสวรรค์พุ้นจ้ะ
<laughs> บ่ เพิ่น สาวจ่อยเพิ่นบ่ไปได้ขึ้นสวรรค์น่ะ เพิ่นย่านติดโควิดเพิ่นว่า เพราะว่ารถคิวมันแล่นดุเพิ่นน่ะ ย่านติดโควิดเพิ่นน่ะ
พาไปเป็นนางเมขลา
สาวจ่อย แล้วก็ภาษาของเรา ป้าลุงเอ้ย น้องมิตรว่าอยู่โรงเรียนน่ะบ่มีหมู่ผู้หญิงหลายว่าซั่น
ตะกี้คราวเข้าโรงเรียน บ่ตาเข้าโรงเรียนหยอกสาวจ่อย
FC เม้นมาว่าย่านน้องมิตรได้หมู่ผู้สาวอยู่โรงเรียน อย่าลืมสาวเยี่ยม
หมู่กันเองป้าลุงเอ้ย มีแต่หมู่กันเบิด
แม่น
ฮอด 100 คนหรือบ่
แม่น
โอ้ย ห้องน้องมิตรนั่น 10 กว่าคนนี่แหละป้าลุงเอ้ย
สามห้องนะฮอดบ่ 50 60 เรียนน้อยเดียว
ห้อง ม.7 น่ะ เจ็ดคน แปดคน
เจ็ดแปดคน โอ้ย เหลือประมาณ 30-40 คนนี่แหละ เรียน
ห้องน้องมิตรจักคน
ห้องน้องมิตร 11 12 คน
12 คนป้าลุง
ม.5 เด้อ
ม.5 บ่ฮู้เลย
น้องมิตรน่ะ ม.6 ป้าลุง 12 คน แต่ว่าหมู่ผู้หญิงก็บ่หลายเพิ่นว่า มีแต่เอื้อยน้องตัวเองพุ่นน่ะ บ่ต้องเป็นห่วง FC เอ้ย
แม่น
น้องมิตรว่าหมู่ผู้หญิงบ่หลาย มีแต่เอื้อยน้องตัวเองว่าซั่น FC ย่านอันนั้นลืมสาวเยี่ยมว่าซั่น
บ่ลืมดอกป้าลุงเอ้ย ไปหาคือเก่าหั่นแหละ
แม่น วานนี้แม่ตาก็ไปตางน้องมิตรอยู่ น้องมิตรบ่ได้ไปวานนี้ป้าลุง เข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียนเข้ามาบัดไปเวียกเนาะ ไปหาลุงแน่ แม่น ไปบ้านลุงบอยแน่ หลังเลิกจากโรงเรียนเลยนะ บ่ได้มา บ่ได้กลับมาบ้าน
แม่น
ก็ได้ไปบ้านลุงเลยวาน พุ้นแหละป้าลุงเอ้ย น้องมิตรก็สิถ้าไปเกี่ยวข้าวซอยน้องเยี่ยมแหละ
แม่น วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ไปป้าลุงเอ้ย
แม่น คันถ้าบ่ได้เกี่ยวก็สิได้ไปขนซอยคือว่า
แม่น แต่ว่าไปเกี่ยวของลุงแล้วพุ้นแหละป้าลุงเอ้ย
แม่น ก็พอดีไปเกี่ยวซอยน้องเยี่ยมก็ 2 มื้อนะน้องมิตร
เออ บ่ยากป้าลุง
นา 10 กว่าหล่องแหละ หากหาบได้น้องมิตร นาน้องเยี่ยมน่ะได้หาบ
โอ้ย แฮงคัก
แฮงคักว่าซั่นป้าลุง
เฮ็ดในคันลาวไปเลย
นาน้องเยี่ยมน่ะได้หาบได้
เป็นหยังคือหาบ
อ้าว ทางรถลงบ่ได้ มันคาข้าวเขียว ทางรถลงบ่ได้
มันก็เจ็บแล้ว
ลงตามทาง
ทางโตใด
ทางอันเฮาลงไป
อ้าว คันนาน้อยๆ น่
พอดีล้มโลด
พอดีล้มรถไถน่ะ ล้มบ่ได้ มันลงบ่ได้ มันบ่ล้ม
ขนข้าวแล้วก็เอามาปักไว้คือเก่า
แม่น คันน้อยๆ นึงน้องมิตร
โค้งไปทางนาเหือ
ลาวหาบคู่ปี ไม้คลาวลาวก็มี
โอ้ย แฮงคักเลยขนาด
ไปหาบข้าวซ่อยผู้สาวเนาะมิตร
แม่น บ่มีเมื่อยไปเลย คันว่าหาบข้าวซ่อยผู้สาวน่
<laughs> น้องมิตรว่าบ่มีเมื่อยว่าซั่น
แม่น
หาผู้สาวเป็นผู้เสียบก็หาบแล้วล่ะเนาะมิตรเนาะ
แม่น หาบข้าวกับผู้สาวแล้วมีแต่ยิ้มป้าลุงเอ้ย
น้องมิตรมีแต่ยิ้มว่าซั่น
แม่น
เอฟซีเม้นมาอยากมีโมเมนต์แบบน้องมิตรโทรถามน้องเยี่ยมว่า กินข้าวเช้าแล้วบ่
มันเป็นแบบบ้านใกล้เครือ หลักเครือข่ายหั้นแหละป้าลุง มันก็เลยสัญญาณบ่มีป้าลุงเอ้ย
ตอนนี้ก็แม่ตากำลังเทิร์นป้าลุง จักฮอดจักนาทีแล้ว
ป้าลุงเอ้ย มานี่ก็สมมาพาควรแล้ว แม่ตาขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง แล้วก็ช่อง
แม่
แล้วก็ช่องบ่าวลุงนำเด้อป้าลุงเด้อ ช่องบ่าวลุงแน่เด้อจ้า ช่องแม่ตานำ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุงจ้า สบายดี